ครับ สวัสดีครับวันนี้กับพบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนะครับ แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะ วันหวยออกขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยใครดูคลิปนี้ <laughs> ครับก็จะตรงกับวันอังคารที่ 16 สิงหาคม พศ 2565 นั่นเองเมื่อวานมีสายโทรมาจากไหนไม่รู้จากระยองมั้งถามเรื่องชุดสปอร์ตี้แล้วเราก็ มันเป็นเรื่องหลังการขายไงเข้าใจไหมเราก็ต้องให้ทางฝ่ายอะไหล่เขาเป็นคนดูแล มันมีมาสั่งได้แต่ว่าติดไม่ติดกันไม่รู้คุยกันยังไงเราก็ไม่ได้ติดให้ก็หาว่าเราขี้โม้ <laughs> ไอชุดสปอร์ตี้เฉยๆเนี้ยประดับยนต์ก็มี <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูรถกันว่าวันนี้นะครับมันเป็นรุ่นไหนกันที่พี่ต่ายจะไปถ่ายให้ดู FC คอมาคงไม่ได้ถ่าย 3 คันมันมีคันใดคันหนึ่งที่ถูกเลือกเป็นคันไหนเดี๋ยวเราไปดูกันไปเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ด้วยนะครับรถคันนี้เป็นของเซลล์เหมียวนั่นเองก็ต้องบอกว่าในตระกูลขับเคลื่อน4ล้อเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็ขายดีมากๆเลย สายอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับก็ถูกใจเขาเป็นอย่างยิ่งหรือว่าใครที่ไม่ชอบอยู่ตามกรอบตามร่องตามรอยเนี่ยถนนดีๆมีให้ไปไม่ไป ฉันจะไปทางที่มันทุรกันดารเจ้าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เจ้าตัว V-Cross 3.0 เกรด M นะครับคันนี้จะมีให้เลือกเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นนะไม่ใช่คันนี้สิรุ่นนี้แล้วก็คันนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกันราคาอยู่ที่ 1,119,000 เอ้ย1,192,000 บาทนะครับ1,192,000 บาทนะ ราคาก็ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นั่นเอง แล้วก็ไฟหน้าของมันเนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับกระจังหน้าของมันเนี่ยจะมีเจ้าตัวโครเมียมไหมนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแล้วชุดแต่งของมันที่มาจากโรงงานเนี่ยก็นอกจาก ชุดคิ้วล้อที่อยู่ด้านข้างนะครับด้านหน้าของมันเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวการ์ดกันกระแทกให้ด้วยโอ้โหนะครับรุ่นอื่นสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะแต่ราคาก็พอสมควรแหละ นะก็มีหลักหลายพันละตัวนี้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับแจ้งเตือนมุมอับที่สายตาแล้วก็คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับตัวนี้ของเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยซึ่งนะครับถ้าใครต้องการติดตั้งเพิ่มเนี่ยพร้อมติดตั้งน่าจะ 36,000 บาทแหละถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าเจ้า V-Cross เขามีมาให้นะครับระบบความปลอดภัยของมันเนี่ยก็ถือว่า ครบมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัว ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมันก็มีมาให้ถือว่าครบสุดๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้า V-Cross คันนี้ ทีนี้เราไปดูกันบ้างนะครับสำหรับยางติดรถของเขาเนี่ยเขาเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อเขาใช้ยางแบบไหนยางมันจะใช้ตัวเดียวกับเจ้าตัวขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะครับก็คือเจ้าตัวยาง HT มันใช้ได้อเนกประสงค์มากๆนะครับลุยก็ได้เรียบก็ดีแต่ส่วนมากจะเน้นกึ่งๆกึ่งๆนะครับเน้นวิ่งทางเรียบตัวนี้เบอร์ยางที่ให้มานะครับก็จะเป็น265 60 18นั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว Max Line Sport สีเทานะแล้วก็ตัวนี้จะมีดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับทำงานคู่กับเจ้าคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเองการสะเทือนด้านหน้านะครับของเขาเนี่ยจะใช้เจ้าตัว coil spring นะครับด้านหลังมันก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบเหนือเพลาเดี๋ยวจะพาไปดูกันบันไดข้างนะครับตัวนี้เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเจ้าตัวเทาแลมโบคันนี้ก็มีมาให้กระจกมองข้างของเขาเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถด้านข้างก็จะมีเจ้าตัวไฟเลี้ยวแบบ LED สัญลักษณ์ของ V-Cross นะครับก็จะมีมาเฉพาะรุ่นของมันเท่านั้นเพราะว่าถ้าขับเคลื่อน2ล้อมันก็จะเป็นเจ้าตัว Highlander ใบปัดน้ำฝน Built-in แถมยังตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้อีกด้วยนะครับกระจกบังลมหน้า IR คัตตัวละล้าวเหล็กหลังคามันก็มีมาให้นะครับตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะในรุ่นของ V-Cross Grade M เนี่ยแต่ว่าพวกขับเคลื่อน2ล้ออยากได้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะเขามีรูมาแล้วซื้อมาใส่ได้เลยตัวนี้นะครับมันจะมีเจ้าตัวสัญญาณการขโมยมาให้เมื่อเปิดประตูไม่ว่ารถจะเป็นสีไหนแต่ว่าของเขาก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะแล้วก็มีสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูได้ด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทนั่นเองตัวนี้จะมีไฟเบรกด้านหลังมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross Grade M แล้วก็มีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายหลักๆของมันเนี่ยก็คือขอบกระบะของมันจะเป็นขอบกระบะ built-in เลยเป็นสี two-tone นะครับมาจากโรงงานแล้วก็ใครเลือกรุ่นนี้นะครับ จะได้กระบะ liner แท้จาก Isuzu เลยติดตา D-Max ให้ด้วยนะครับอันนี้เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มได้มาจากโรงงานเลยอันนี้จุดขายหลักๆของมันคิ้วล้อด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกันโอ้โหเรียกได้ว่า เปลี่ยนยางเป็นตัวยาง AT นี่ก็ดูหล่อแล้วนะครับเชสซีมีขนาดที่ใหญ่แข็งแกร่งทนทานนะครับแล้วทีนี้เราไปดูช่วงล่างกันบ้างช่วงล่างเจ้าตัว V-Cross เนี่ยมุมเขย่งของมันนะครับค่อนข้างสูงมากๆการที่มันมีมุมเขย่งสูงเนี่ยเวลาที่เจอทางต่างระดับนะครับมันทำให้ล้อไม่ลอยนั่นเอง ก็ล้อไม่ลอยมันก็สามารถไปได้นะครับแล้วก็การวางตำแหน่งของช่วงล่างของมันเนี่ยมันจะใช้เจ้าตัวแหนบนะครับแล้วก็วางไว้บนเพลานั่นเองเพื่อให้ตัวรถสูงขึ้นลุยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดดิฟล็อกไฟฟ้านั่นเองช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้นยางอะไหล่มีมาให้ยางอะไหล่ไม่เป็นแม็กแล้วนะครับจะเป็นเจ้าตัวล้อกระทะไฟท้ายที่ใช้เนี่ยกับไฟเบรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ LED กันชนท้ายนะครับถ้าใครไม่ถูกใจแบบนี้สายออฟโรดเขาก็ไปใส่เซนเซอร์ไม่ใช่ใส่เซ็นเซอร์สิใส่กันชนท้ายแล้วก็จะมีรูเซ็นเซอร์มาให้ด้วยที่พี่ต่ายเคยเห็นนะของโคราชไม่แน่ใจของเซลล์คนไหนขายอู้คันนั้นสวยมากๆเลยเอาอันนี้ก็จะเป็น ภายนอกของเจ้าตัว V-Cross 3.0 เกรด M คันนี้ราคา 192,000 บาทนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆ standard จากโรงงานนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูภายในกันไปว่ามันจะหรูหราขนาดไหนกันเชียวโอ้นี่ diff lock diff lock สุดยอดจริงๆไปหลังจากที่ดูภายนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูภายในกันบ้างว่าเจ้า V-Cross คันนี้ภายในเขาจะหรูหราอลังการขนาดไหนเพราะว่าภายนอกมันดูบึกบึนดูเท่บางคนบอกว่าโอ้ถ้ามันดูเท่ขนาดนี้มันเป็นสายลุยข้างในมันก็คงจะไม่รู้หรอกบางคนเห็นไกลๆแล้วโอ้มันหรูนะมันหรูนะไปดูใกล้ๆกัน <laughs> ว่ามันหรูหรือไม่หรูนะครับเจ้าประตูด้านข้างของเขาทั้ง4บานเนี่ยมันมีการเสริมโครงสร้างที่เป็นเหล็กกันกระแทกด้านข้างมาให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ ด้วยความที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อแต่ว่ามันก็ไม่ทิ้งความหรูหรานะครับแผงด้านข้างประตูบุนุ่มมาให้แล้วก็เดินด้วยหนังสีเดินด้วยด้ายสีน้ำตาลสินะครับแล้วก็ดาบด้านข้างมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเจ้า V-Cross เนี่ยมันจะเน้นในโทนสีน้ำตาลนะครับที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงขนาดใหญ่มันมีมาให้ถึง4ตัวแล้วก็ด้านบนมันมีอีก2ตัวนะโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้มีลำโพงมาครบเลย8ตัวให้เสียงที่กระหึ่มและก็เร้าใจมากๆเลย เปิดที่บุรีรัมย์ดังที่สุโขทัยไม่ใช่พูดเล่นอันนี้ตัวแอร์ด้านหลังของเขานะครับ มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ด้านหลังด้วยนะมีแอร์มาให้หน้าด้วยหลังด้วยแล้วก็ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้นั่นเอง ตัวเบาะฝั่งของผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่นะครับฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีตะขอเกี่ยวสัมภาระให้ขนาด4กิโลกรัมรับน้ำหนักแล้วก็ช่องใส่เอกสารก็มีให้นะครับด้านบนของเขา ผ้าบุหลังคานะมันจะมาพร้อมกับผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำนั่นเองตัวลำโพง surround sound มีมาให้ไฟส่องสว่าง2จุดตรงกลางด้านหน้านะครับเสาของตัวรถเนี่ยมันก็จะมีตัวจุดยึดนะครับเพื่อ ให้เราเนี่ย ใช้จับแล้วก็เข้ามาภายในตัวรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้านบนนะครับอันนี้ก็มีที่โหนเล่นด้วยกันเมื่อยมือนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วพี่ต่ายเวลาไปเดินทางเนี่ยก็โหนเล่นบ่อยๆนั่นแหละ <laughs> มีประโยชน์เหมือนกันใช้สำหรับขึ้นลงนะครับตัวภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับนั่งได้สะดวกสบายเบาะ เขาเรียกว่าลายใหม่ของปี 2022 เลยนะตัวนี้มาพร้อมกับหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้ง3ที่นั่งเลยเอ๊ะทำไมไม่เอาถุงออกดีๆเขาจะได้เห็นความสวยงามเข็มขัดนิรภัยนะครับก็มีให้ทั้ง3ที่นั่งเลยทีเดียวเอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับแผงด้านข้างประตูก็เหมือนกันมีการบุนุ่มมาให้แล้วที่พี่ต่ายชอบมากๆเดี๋ยวไปดูเบาะกันเลยเบาะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับมันมาพร้อมกับเบาะ สี two-tone ทรงสปอร์ตนะครับสีดำกับน้ำตาลตัดกันนั่นเองแล้วที่สำคัญมันมีเทคโนโลยี Coolmax มาให้ด้วยสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่นะแล้วก็ทีนี้ ชอบสุดๆตรงที่ว่าเจ้าตัวคันนี้นะครับเจ้าตัว V-Cross คันนี้มันสามารถปรับ ด้วยไฟฟ้าได้นะครับในส่วนของเบาะมันปรับได้มากถึง8ทิศทางเลยทีเดียวมาพร้อมกับเจ้าตัวพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านนะครับแบบ multifunction นะตัวนี้มันมี cruise control ให้ฝั่งขวาด้านซ้ายมันก็จะเป็นเจ้าตัวฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนั่นเองมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับตัวนี้มันช่วยให้เรา อ่านค่าต่างๆ ได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน แล้วก็เครื่องหมายต่างๆเนี่ยออกแบบได้เป็นสากลมากๆเลยนะครับ ชาติไหนภาษาไหนมาก็รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนั่นเอง บริเวณคอนโซลด้านหน้าบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีน้ำตาล ระบบความบันเทิง หน้าจอ 9 นิ้วพร้อมระบบนำทางนะครับ แยกการทำงานซ้ายขวาแล้วหน้าจอมันละเอียดมากๆนะครับ รองรับสมาร์ทโฟน แล้วก็ ตัว ตระกูล Android หรือว่า ตระกูล iOS มันก็สามารถเชื่อมต่อได้นะแต่ว่าตัว Android มันจะดีตรงที่ว่าเฮ้ยมันมีไอ้ตัว Miracast เนี่ยเวลาเราเสียบสายชาร์จนะเราก็กดตัวนี้ปุ๊บถ้ารุ่นไหนมันรองรับ มันก็จะสะท้อนหน้าจอเลย คือโทรศัพท์เราขึ้นยังไงไอ้ตัวหน้าจอมันก็จะขึ้นอย่างนั้น ตัวแอร์นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ดิจิตอลปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้ ระบบเปลี่ยนขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อก็ใช้ได้ง่ายมากๆ เพียงแค่หมุนแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากขับ2เป็นขับ4ขับ 4 เป็นขับ2โอ้ง่ายได้มากๆนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวเกียร์รุ่นเกรด M นะครับ ทุกรุ่นไม่ว่าขับ 2 กับ 4 จะมาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์ไม่ใช่เกียร์ธรรมดา จะเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะครับ แต่ว่ามันจะมีเจ้าโหมด Revtronic เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเกียร์เสมือนเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ให้การขับที่สนุกมากยิ่งขึ้นส่วนกุญแจของมันเนี่ยทายได้ไหมว่าเป็นอันไหนนะเดี๋ยวพี่ต่ายเฉลยให้เป็นอันนี้นั่นเองกุญแจของมันด้วยความที่มาเป็นพวงๆนะครับเพราะว่ารถมันจอดอยู่ด้านหน้าเขาก็จะเก็บกุญแจแยกไว้ต่างหากด้วยความที่มันเป็นกุญแจเขาเรียกว่ากุญแจอัจฉริยะเราไม่ต้องไปซาวหาเป็นดอกๆก็อยู่ใกล้ตัวรถก็เปิดแล้วก็สตาร์ทมาได้เลยก็เลยหยุมมาทั้งหมดเลยง่ายดี <laughs> นะครับอันนี้มันก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ ทรงพลังสุดๆเลยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะเทอร์โบของมันเป็นเทอร์โบแปรผันที่มีขนาดใหญ่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่าฉับไวมากๆเลยในเวลาที่เราต้องการแรงม้า 190 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 450 นิวตันเมตรเนี่ยเจ้าตัวเทอร์โบตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของเขาลืมบอกไปนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้มันไม่มี 1.9 ให้เลือกนะสำหรับเจ้าตัว V-Cross มันจะมีเฉพาะ 3.0 เท่านั้นหลายๆท่านโอ้กังวลว่ามันจะประหยัดน้ำมันไหมเอาไปดูกันซิประหยัดน้ำมันไหมนี่ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้โดยเฉลี่ยนะโอ้โหทำได้ดีโอ้เกือบ 14 โอ้โหมันทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวเอาตอนนี้นะก็ 7:15 แล้วนะครับก็เดี๋ยวหัวร้านจะถ่ายคันนี้ลงเพจแล้วก็ เรียกว่าทำคลิปให้กับชาว TikTok ด้วยนะครับก็ช่วยไปดัน TikTok หน่อยตอนนี้มีคนตาม 6,000 เอง <laughs> โอเคขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ